ช่องระฆังทองขอสวัสดีว่าที่อภิมหาเศรษฐีใหม่ทุกท่านค่ะ คลิปนี้มีแนวทางฮานอยมัดรวมของลูกแก้วพาปัง งวดประจำวันที่ 7 ธันวาคม 2565 มาฝากค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้ลูกแก้วให้ วิ่งรูด 7 และ 9 ฟันที่ 7 ค่ะ 79 76 69 3 ตัวหมุน 6 7 9 แนวทางมีเข้าไม่หลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ